สวัสดีค่ะ SC Cockpit นครสวรรค์นะคะ อยู่อำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะ เป็นร้านยาง Cockpit ที่เปิดมาแล้วเป็น 10 ปีนะคะ เราเน้นมาจากยางขายยางแบรนด์ ตอนหลังเราก็เริ่มมีการพัฒนาโดยการนำเอาแม็กช่วงล่าง โช้คผ้าเบรกน้ำมันเครื่อง จัดทรงรถไม่ว่าจะโหลดเตี้ยหรือยกสูง ของแต่งรถทุกอย่างเข้ามาค่ะ ตามความต้องการของลูกค้าตอนนี้ เพราะว่าอยากให้เข้ามาที่ร้านแล้วได้ครบทุกอย่าง การเลือกสินค้าของร้านเรานะคะ เริ่มมาจากที่เราขายยางแบรนด์อยู่แล้ว เราเน้นคุณภาพ การที่เราเอาสินค้าแต่ละอย่างเข้ามาในร้านเราก็ต้องดูก่อนว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน มีการรับประกัน สามารถทำให้ลูกค้าประทับใจหรือว่าอยากกลับมาใช้บริการเราอีก หลักๆเนี่ยที่ร้านจะมีเป็นพวกแม็ก Cosmic จริงๆเรามีเกือบทุกลาย ไม่ว่าลายไหนจะมีสีอะไรเราก็มีหมด การรับประกันโครงสร้างของ Cosmic เนี่ยดีมากเขาจะรับประกันโครงสร้างถึง 6 ปี แล้วก็สี 6 เดือน ส่วนยางของ Cosmic เนี่ยค่ะรับประกัน 2 ปีหรือ 50,000 กิโล ซึ่งโดยรวมแล้วการขายมาของที่ร้านไม่เคยมีปัญหาเลย แบรนด์ชั้นนำของโลกเรามีหมด อย่างแบรนด์ Bridgestone Dunlop Michelin Conti Cosmic แล้วก็แบรนด์อื่นๆ อีกมากมายค่ะ ส่วนผ้าเบรกเราก็จะมีพวก Bendix กับ Compact ที่หลักๆของเราค่ะ โช้คเราก็จะมี Kayaba Amanda Profender แล้วก็จะมีเปลี่ยนเกี่ยวกับกรองเครื่องกรองแอร์กรองอากาศ น้ำมันเครื่อง Castrol Total เราก็มีทุกเกรดทุกรถทุกรุ่น จัดโปรบ่อยมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 1 แถม 1 เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแถมเครื่องกรอง หรือว่าเปลี่ยน 1 คันแถมอีก 1 คันค่ะ อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้อะไร เราก็จะมีให้หมดทุกอย่างค่ะสำหรับรถที่เข้ามา service เราก็จะเช็คให้เช็คระยะ เราจะเช็คช่วงล่างทั้งหมดให้เลย เพราะว่าอันนี้คืออยู่ในงานดูแลของเราอยู่แล้ว ลูกค้าเข้ามาลูกค้าจะได้รับการดูแลอะไรบ้าง ภายใต้มาตรฐานของ Cockpit ลูกค้าที่กำลังมองหาแม็กใหม่ยางใหม่ หรือว่าทำช่วงล่าง ยกสูงหรือว่าโหลดเตี้ยนะคะ ที่ร้านเรามีบริการครบเลยค่ะ ลูกค้าก็จะได้ทั้งสินค้าที่มีคุณภาพที่ราคาแบบต้องถูกใจแน่นอน บริการหลังการขายที่ครบถ้วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสลับยางฟรีทุกหมื่นโล ส่วนลดค่าบริการต่างๆนะคะ แล้วก็มีตั้งศูนย์ฟรีเพิ่มอีก1ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นนำรถคันไหนมาก็ได้ ร้านก็ดูแลให้เหมือนกันค่ะ ความประทับใจของลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้าน โดยรวมแล้วส่วนใหญ่จะประทับใจการบริการของที่ร้านเรา ไม่ว่าจะเป็นห้องรับรองลูกค้าบริการช่างที่มีความสามารถที่มีประสบการณ์ พนักงานขายที่ดูแลต้อนรับลูกค้าตั้งแต่เลี้ยวรถเข้ามาเลย ให้บริการหลังการขายทุกอย่างเลยค่ะของที่ร้าน รวมถึงเจ้าของที่เป็นกันเองด้วยค่ะ ทางร้านอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ตัวเมืองนครสวรรค์เลย อยู่เส้นเลี่ยงเมืองนครสวรรค์พิษโลกค่ะอยู่เส้นทองโฮมโปร เลยมา2ยูเทิร์นอยู่ด้านขวามือจะเป็นร้านยาง Cockpit ใหญ่ๆ อีกสาขาหนึ่งของที่ร้านมีสาขาที่ 2 อยู่ตรงทางเส้นทางเข้ากรุงเทพมานครสวรรค์ตรงนี้จะอยู่ติดกับศูนย์ฮอนด้าเขาเขียวเป็นร้านยาง Dunlop ไว้สำหรับ service ลูกค้าที่มาจากทางฝั่งกรุงเทพแบบง่ายๆเลยค่ะเพจ Facebook จะใช้ชื่อภาษาอังกฤษเป็น SC Cockpit Max บวกยางรถยนต์ค่ะเบอร์โทรศัพท์ของร้านค่ะ 0864145559 Line แอดที่ร้านมี Line แอดนะคะมีแอดมินตอบตลอดเวลาคือ @SC Cockpit ค่ะช่องทางใหม่ของเราคือเป็น TikTok ก็คือ SC Cockpit เหมือนกันเลยรบกวนลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามผลงานของทางร้านด้วยนะคะเผื่อมีโปรดีๆผ่านช่องทางต่างๆค่ะนึกถึงแม็กนึกถึง SC Cockpit นะคะมาครบจบทุกอย่างค่ะ